โอ้มาบ้านเซียนหลอดครับนี่ นี่
ปลาดุกไอ้บักหลอดมันตึกมันใจล่ะ
ไปตึกอยู่ บ้านกลางนา
โอ้มันไปตึกท้องบ่
บ้านกลางนาครับนี่โอ้ตัวนี้แบบแบบเล็กๆน้อยๆได้ปลาดุกเป็นบ่
อืมปลาดุกปลาหมอ้
โอ ยครับนี่ครับ
ปลาเสื่อม
แล้วก็ นี่ของแท้ครับของแท้อยู่นี่เด้อครับนี่ นี่แบ่งไปให้พี่ให้น้องแล้วนะครับสองสามโตแล้วเฮือนละสองสามโต ปลาค่อใหญ่ครับสวัสดีครับ วันนี้พามาต้มปลาค่อใหญ่นะครับนี่ได้มาจากบ้านกลางนานะครับ อย่าต้องมาให้ครับนี่มีเครื่องก็มีใบมะกรูดมะเขือเทศข่าตะไคร้นะครับแล้วก็ เครื่องแกงนะครับพริก เกลือแล้วก็ ผงนัวแล้วก็กระเทียมนะครับโขลกรวมกันเลยนะครับเนี่ยมาต้มปลาค่อใหญ่ในกันครับนี่ล้างเกลือเลยครับนี่ ล้างน้ำแล้วก็คั้นเกลือออกนะครับไม่ให้คาวนะครับปลานี่เฟื่องฟ้าเป็นคน จัดผักให้นะครับ เครื่องแกงนะครับก็ใส่ตะไคร้ข่าแล้วก็เครื่องพริกนะครับลงไปเลยแล้วรอน้ำเดือดก็จะใส่ปลานะครับ ปลาค่อใหญ่ปลาค่อใหญ่หลายผู้เฒ่าสิกินได้บ่นอนนี่เนาะ เอาน้ำเดือดแล้วครับนี่นะครับปลา เดือดได้ที่นี่ ลงเลยครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้นั่นแหละครับต้มปลาค่อ บ่ต้องคนนะครับแป๊บหนึ่งก็น้ำพอดีเลย สีสันสวยงามครับอ่าปิดฝารอเดือด รอเปื่อยรอรอสักครู่นะครับจะออกมาหน้าตา
เปื่อย
น่ากินขนาดไหนเด้อครับ ช้อนฟองออกครับช้อนฟองออกครับ ให้น้ำมันใสๆจังสดแสบครับ อ่ารอเปื่อยสักพักหนึ่งครับ เกลือเราใส่ไปแล้วนะครับแล้วก็ใส่แต่น้ำปลาแต่ได้แล้วนะครับรสเปรี้ยวได้แล้ว ชอบเค็มๆก็ใส่หน่อย กินเค็มหน่อยๆหนึ่งเด้อ ใส่แรงงาน รอตัวปลาตัวใหญ่ต้องรอสักพักหนึ่งครับ อืม ได้เลย ตอนนี้รสชาติได้เลย ใส่เบเกอร์เทศเลยครับ มือเด้อครับเด้อ แบบบานๆเด้อ เพิ่มความเปรี้ยว อ่าซิมอีกรอบด้วยครับเพื่อความมั่นใจ เฮ็ดให้ผู้เฒ่ากินน้ำหน้าก็สิ สติ๊กเนี่ยครับ โอ้เปรี้ยวคักเลยแซ่บเปรี้ยวบักขาม อืม ใส่ก้านครับ นี่นะครับ กะเพรากับใบมะกรูดขั้นตอนสุดท้ายครับ อ่าสดหอนๆครับบานนี้ บักนาวเติมแน่ครับช่วงท้ายให้เพื่อลดเพิ่มความหอมนะครับ ก็ได้ต้มปลาที่น่ากิน ที่สุดนะครับต้มปลาค่อใหญ่ฝีมือผมเองครับกับเฟื่องฟ้าซอยตั้มบักพริก เอาละครับไปกินข้าวด้วยกันครับผมโอ้แซ่บดีไหม โอ้ขอบอกเลย
กลิ่นหอมเด้อ
โอ้หอมครับเอา ลงตัว และลงใจนะครับ ไปกินข้าวด้วยกันเด้อครับพี่น้องทั้งเบิดทุกภาคทุกทุกพื้นที่นะครับเด้อ ต้มปลาสูตรผมกินชวนในกันหอนๆฮะ อ่าต้มปลาค่อใหญ่ครับเนาะสีสัน คือชิ้นใหญ่นะครับ ปลาหอยเชฟใหญ่ซิมก่อนหมูเลยครับเอาซิมซิม อ่าเชฟใหญ่ซิมนะครับประจำบ้าน นี่ลูกน้องเฮ็ดได้หมดนี่ลูกน้องเฮ็ด แน่ ไปไหนรถจะจานปะ
แซ่บ
เออนะลองฝีมือผมครับ เห็นได้กินมื้อนี้อ๋อ สดคือกันเหรอเอา มาครับมาครับนี่ปลาคอใหญ่โอ้คือบ่เห็นใส่ไหม
ปลาตก
อืมนะครับเนาะคือเขาในกันเด้อครับพี่น้องทางไกลใกล้ ลองชิมปลาคอใหญ่มาแล้วพ่อเจมอนมันแซ่บ อืม สวมบำลำแต่ป้าบอกให้มันมันได้เนาะ ได้อยู่
ปลามันเซามันแล้ว
อืม
หกโมง
หกแล้ว หกโมงแล้วกินข้าวหกโมงนะครับบ้านนี้กินแต่เว้นนะครับนี่
ยังแจ้งอยู่เลย
เออมันยังแจงอยู่เบิ่งเด้อครับท้องฟ้าแต่บ้านนี้กินแต่เว้น เพราะว่าเพิ่นจะย่อยสลายง่ายเพิ่นว่าเพิ่นบ่แน่นท้องหรือฝากในโทรทัศน์ก็บ่จักดอกครับ <laughs> มีสองประเด็น <laughs> เอาครับบรรยากาศครับที่เขาแรงครับของ บ้านผมครับขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม
ซิมก่อนซิมก่อนจังค่อยบ๊ายบาย
สุขใจทุกยามครับผมนิคมออน
อืมซิมซิมน้ำซุปมัน
อืมแซ่บอยู่
เออ